สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิnijimamaกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำข้าวหุงข้าวโพดค่ะ ข้าวหุงข้าวโพดเป็นเมนูหน้าร้อนอีกเมนูที่คนญี่ปุ่นนิยมทำกินกันค่ะ ข้าวโพดเป็นผักหน้าร้อน และคนญี่ปุ่นนิยมเอามาทำเป็นกับข้าวมากกว่าทำเป็นของหวาน เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็ใช้วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงไม่เยอะด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่กบอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองทำกันดูค่ะ วัตถุดิบหลักก็จะมีข้าวสารสองถ้วย ข้าวสารนะคะ ล้างแล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ข้าวโพดหนึ่งฝัก ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อย ก็ใส่สาเกลงไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ แกะเปลือกข้าวโพดออก ข้าวโพดที่จะเอามาทำข้าวหุงข้าวโพด แนะนำให้ใช้ข้าวโพดสดๆใหม่ๆ เพราะข้าวโพดยิ่งเก็บไว้นาน ความหอม ความหวาน ความอร่อยจะลดลงค่ะ แกะเปลือกข้าวโพดเสร็จแล้วนะ แบ่งข้าวโพดออกเป็นสองท่อนค่ะ แล้วใช้มีดฝานข้าวโพดออกจากฝักแบบนี้นะคะ แกนข้าวโพดเราจะไม่ทิ้งค่ะ เพราะว่าจะมีความหวานความอร่อยความหอมอยู่นะคะ เราจะใส่ลงไปหุงพร้อมกับข้าวด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเอาข้าวที่เราล้างแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำใส่ลงไปในหม้อหุงข้าว ใส่สาเกลงไปก่อนที่จะใส่น้ำ ตามด้วยน้ำสะอาดค่ะ ปริมาณน้ำตามขีดที่บอกระดับน้ำในหม้อหุงข้าวของแต่ละบ้านเลยนะคะ วันนี้ใช้ข้าวสองถ้วยก็ใส่น้ำสองขีดนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ คนให้เกลือละลายนิดนึง เสร็จแล้วเอาข้าวโพดที่เราฝานไว้ใส่ลงไป ขั้นตอนนี้ไม่ต้องคนข้าวโพดนะคะ เสร็จแล้วเอาแกนข้าวโพดที่เราฝานเม็ดข้าวโพดออกใส่ลงไปข้างบนอีกทีนึงค่ะ แกนข้าวโพดจะมีความหอมแล้วก็ความหวานกว่าเมล็ดข้าวโพด พอเอาใส่ลงไปพร้อมข้าวนะคะ จะทำให้ได้ข้าวหุงข้าวโพดที่มีความหอมแล้วก็ความหวานเพิ่มขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดหม้อหุงข้าว กดหุงข้าวตามปกติได้เลยค่ะ ข้าวหุงเสร็จแล้วมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง เปิดฝาออกมาหอมมากๆเลยค่ะ หอมกลิ่นข้าวโพด เสร็จแล้วตักแกนข้าวโพดออก คนข้าว วิธีคนข้าวให้คนจากข้างล่างตักจากข้างล่างนะคะ ขึ้นมาข้างบน คนเบาๆมือค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีให้ข้าวระอุขึ้นมาอีกนิดนึง ตักข้าวใส่ถ้วยเตรียมเสิร์ฟกันค่ะ ก่อนเสิร์ฟข้าวหุงข้าวใส่เนยลงไปนิดนึงเป็นการเพิ่มความหอมให้ข้าวมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าชอบรสเข้มข้นแนะนำให้ใส่โชยุลงไปนิดนึงจะยิ่งหอมอร่อยมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วค่ะ ข้าวหุงข้าวโพดดูน่ากินมากเลยใช่ไหมคะ วัตถุดิบไม่เยอะแล้ววิธีทำก็ไม่ยากด้วย ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบอยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ